มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย <laughs> เอ้ยย่าไอ้ย่าพ่นไฟพ่นไฟ
To trust, I was throwing like a fool to your flame. Now I'm burning in your love game.
อยู่กับช่อง ST Biker นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดทิพย์นิมิตนะครับ วันนี้ก็จะมี meeting กลุ่มของน้องกระต่ายนะครับ cbr ห้าร้อย ก็คือกลุ่ม KT Biker นะฮะ ก็ครั้งแรกนะครับ ผมยังไม่เคยไปเหมือนกันนะ ตลาดทิพย์นิมิตเคยได้ขี่รถผ่านนะ แต่ไม่เคยแวะสักที วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมไปนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปจอดกันที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยว พอใกล้จะถึงเดี๋ยวจะให้น้องกระต่ายนำนะครับ เพราะว่าเราไปขี่รถเล่นนะ ไปหาอะไรกินแบบชิวๆ ความคิดผมอย่างนั้นนะ แต่ไม่รู้ว่าพอไปจริงจะเป็นยังไงนะฮะ กระต่ายกระต่าย ลืมลืมรัดสายหมวกกันน็อกเลยว่ะ ไม่ได้รัดคาง ก็ว่าอยู่เสียงอะไรมันตีปึ๊กปักปึ๊กปัก รีบรีบ รีบจนลืมรัดสายหมวกกันน็อก ว่าเรามาดึกแล้วนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะออกกันสองทุ่มแต่ว่าสองทุ่มกว่า <laughs> เพิ่งจะได้ออกนะครับ เพราะว่าผมอัพคลิปลงช่องอยู่นะทุกคน <laughs> เพิ่งเสร็จ ไม่รู้ว่ากลุ่มน้องเขามีใครบ้างนะฮะ เราก็ไปเปิดหูเปิดตาหน่อยวันนี้ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะ รถไม่ค่อยเยอะ <laughs> แจ๋วเลย หรือว่ามันดึกแล้ววะ รถมันก็เลยไม่ค่อยเยอะ ครูต่อตามทันปะวะ <laughs> มันได้ขี่อย่างเดียวเลยไม่ได้ดูคนข้างหลังเลย ไอไอไอกระต่ายนี่ไม่กลัวว่าจะตามไม่ทันนะ แต่เป็นห่วง zx สิบ กลัว zx สิบ ตามไม่ทัน <laughs> นี่เห็นไหมพูดปุ๊บมันแซงไปเลย คันแรงคันแรงห้าร้อยแล้วแต่เครื่องพันคันนี้ <laughs> ไอ้ <laughs> ว่าอยู่ทำไมมันงัดเกียร์ไม่ขึ้นวะเหี้ย <laughs> เกียร์เจ็ดก็มาว่ะหมวกกันน็อกมันก็จะหลวมๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าลืมลืมรัดสายใต้คางว่ะ จะจอดก็ไม่ได้ด้วย ขี่ออกมาแล้วไงมันเสียยึก ทางมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ว่าแถวนี้ไฟทางไม่ค่อยมีอ่ะมีแต่ว่ามันแบบไม่ค่อยสว่าง ว้าว ว่า เอ็ม จี ตัวใหม่นี้เหมือนเบนซ์เลยเว้ย มองเผินๆเนี่ยนึกว่าเบนซ์ อ้าวครูต่อมาทันปะวะเนี่ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย <laughs> เอ้ยย่าไอ้ย่าพ่นไฟพ่นไฟ <laughs> แล้วเราเข้ารูไหนวะเข้าตรงนู้นเหรอ ตรงนี้เปล่า ไม่เคยมาเหมือนกัน ไอ้ต่ายมันจะเข้ารูไหนรูนี้ ฮะ เข้าตรงนี้เหรอ <laughs> เข้ารูไหนเนี่ย ย้อนไปเหรอย้อนสอนไปเหรอ อ้าว รูนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ เหรอ อะไรวะอ๋อ รถยูเทิร์น ตลาด อะไรตลาดนัดทิพย์นิมิตโอ้โหตัวหนังสืออ่านแทบไม่ออกเลยเว้ย <laughs> มันเป็นไฟแบบ แสงสีมันมันหลายสีอะ ลายตาชะมัด ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เรามาตลาดตลาดนี้นะยังไม่เคยมาสักครั้งนะครับ ไอ้กระต่ายเขามาบ่อยให้เขานำไป เข้าทางไหนยังไม่รู้เลย โอ้ zx สิบ zx สิบ จังหล่อ ไปได้บ่ ให้เจ้าถิ่นเขานำไปก่อนไว้เฮ้ยเราไม่รู้ทางไว้เฮ้ย อ้าวมีสนามฟุตบอลด้วยวะเนี่ย ฟุตซอลหรือฟุตซอล ฟุตบอลหรือฟุตซอล อ้าวเขาไปจอดตรงนู้นน่ะ
A few moments later.
เทพรักษ์ กลับทางเทพรักษ์เนาะ เฮ้อ ออกรูเนี่ย นี่ ฮะ อ้าว กุญแจหาย อ้าว เฮ้ย เอ็งเอาไปไว้ช่องไหนเกงกางเกงมีเปล่าถุงกางเกงอะ ลงไปหาช่วยดิ นั่นแหละมันบาปมันชอบเก็บกุญแจชาวบ้านเขาไง โอ้โหกุญแจรถหาย ทิ้งถุงขยะไปค้นขยะกันใหญ่เลยหาอะไรกินนะหนู เดี๋ยวหากุญแจช่วยกระต่ายก่อน โอ้ยนอ โอ้